มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ True ในระบบเติมเงินกันอีกบ้างนะครับ ซึ่งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็จะมีตัวโปรโมชั่นที่ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีบางตัวที่เพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะในตัวนี้นะครับ ในเทปนี้เนี่ยเราจะนำเสนอเฉพาะในส่วนที่มันเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดมาลดความเร็วนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในเทปนี้มีอยู่หลายตัวเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะต้องติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าในเทปหลักๆเนี่ยจะออกอากาศกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม หลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอทางช่อง YouTube อื่นๆ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการที่จะนำมาบันทึกเทปข้อมูลในส่วนของอื่นๆ ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือจะเป็นการติดต่อฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางก็ได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา เพื่อที่จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวฝากประชาสัมพันธ์กันฟรีๆไม่ว่าจะเป็นงานบุญนะครับงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีงานอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานศพงานแต่งงานบวชนะครับ หรือจะเป็นงานอื่นๆครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการร่วมกันลงโฆษณาเนี่ยก็ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มาร่วมกันลงโฆษณากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาตรงหรือโฆษณาแฝงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าโฆษณาตรงๆเนี่ยก็คือ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นการร่วมลงโฆษณาแฝงก็ราคามันก็จะต่ำลงไปนิดนึงนะครับ ก็พูดคุยกันได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ตัวก่อนที่จะมาถึงนี่มาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ไหนแล้วล่ะเมื่อกี้แวบๆนะครับ ก็คืองานในด้านของงานการเกษตรนะครับ งานเกษตรที่มอหาดใหญ่ครับ หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ เขาเริ่มงานกันแล้วครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานคือ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานเริ่มแล้วครับ เก้า ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ กับงานเกษตรที่มอหาดใหญ่ครับ ซึ่งภายในงานนั้นก็จะมีในส่วนของการจัดบูธที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงของกินอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ของกินนี่แหละครับ หลายท่านไปเดินเที่ยวงานหาของกินอร่อยๆ หาของกินที่มันแปลกๆใหม่ๆถูกใจโดนใจนะครับ ก็ไปก็ได้ที่งานเกษตรนะครับ ที่มอหาดใหญ่ครับ คุณผู้ชมไปนะครับต้องทำทำใจนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ารถค่อนข้างที่จะติดนะครับทำใจนิดนึงเลยครับไปงานเกษตรที่มอเนี่ยครับหาดใหญ่เนี่ยนะครับรถติดนะครับ รวมไปถึง เราพ่วงงาน งานงานวันวิทย์ที่มอหาดใหญ่ก็ด้วยนะครับก็ช่วงเช้านะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าก็คือทุกท่านจะเร่งรีบในการไปทำงานนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นกลับจากเลิกงานเนี่ยรถจะติดมากเป็นพิเศษเลยครับช่วงนี้นะครับเช้ากับเย็นคุณผู้ชมเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ รถติดมากเป็นพิเศษครับ รถติดจริงๆครับโดยเฉพาะมาในส่วนของกลางคืนอีกครับกลางคืนที่งานเกษตรนะครับก็มีรถติดเยอะเหมือนกันนะครับก็ว่าหลายๆท่านเนี่ยไปเดินเที่ยวงานในช่วงของค่ำๆนะครับ รถติดครับติดจริงๆครับพูดจริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะครับ วันนี้บันทึกเทปสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยังพ่วงกับงานวันวิทย์อยู่ได้อีกหนึ่งวันนะครับงานวันวิทย์ที่มอเนี่ยเขาจะหมดกันวันที่สิบสิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปวันนี้ก็จะได้งานวันวิทย์แล้วก็งานเกษตรที่มอหาดใหญ่เลยนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะครับ งานวันวิทย์เนี่ยอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็งานเกษตรนี้อยู่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับอยู่ไม่ก็ได้ไม่ไกลกันนะครับภายในมอหาดใหญ่ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ ก็ไปกันได้เลยนะครับแล้วก็มาดูของเราครับในเทปนี้ก็คือโปรโมชั่นตัวเน็ตตัวนี้นะครับจากทางค่ายของ True ในระบบเติมเงินแล้วก็คุณผู้ชมครับอันเนี้ยเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับได้หมดเลยทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายนะครับขอให้เป็นในระบบเติมเงินเท่านั้นเองของ True นะครับหลายๆท่านเห็นสื่อตัวนี้มันจะคล้ายๆกับของ ดี แท็ก ครับ สื่อหน้าตาของสื่ออันเดียวกันกับของ ดี แท็ก เลยครับ เปลี่ยนแต่เปลี่ยนรหัสในการกดสมัครแค่นั้นเองครับ นะครับตัวนี้เรามาว่ากันถึง True นะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับนี่ครับโลโก้ครับดูที่โลโก้ถ้าเขียนว่า True ห้าจี อันนี้คือของ True นะครับแต่ถ้าเป็นของ ดี แท็ก เนี่ยเขาจะขึ้นด้วย True ดี แท็ก และก็มีคำว่า ดี แท็ก ระบบเติมเงินอยู่นะครับนั่นคือ ดี แท็ก ครับ รหัสเนี่ยถ้าเป็นของ True รหัสจะขึ้นต้นด้วยดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์แต่ถ้าเป็นของ ดี แท็ก รหัสจะขึ้นต้นดอกจันหนึ่งศูนย์สี่นะครับบางโปรจะขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สามนั่นคือของ ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก เนี่ยมันจะมีรหัสอยู่สองตัวขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สี่กับขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สามนะครับส่วนมากถ้าเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สี่แต่ถ้าเป็นตัวโทรอย่างเดียวเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยหนึ่งศูนย์สามของ ดี แท็ก นะครับหน้าตาสื่อเขาจะเหมือนกันเลยครับตอนนี้เพราะว่า ดี แท็ก กับ True ก็คือค่ายเดียวกันเป็นดีหนึ่งเดียวกันครับบริษัทเดียวกันแต่แยกแผนกกันนะครับแผนก True แผนก ดี แท็ก นะครับ อธิบายให้กับคุณผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆแบบฉบับชาวบ้านนะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้บอกแล้วว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับแต่เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec นะครับราคา ห้าร้ ร้อยเก้า บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปเห็นตามป้ายสื่อ ยี่สิบ เมกเขาบอกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนั้นคือยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษี ห้าร้อยเก้า บาทนะครับ อันนี้นาน สามสิบ วันกันเต็มๆเลยครับ นาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับ แต่เงื่อนไขมีข้อเดียวครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวัน อันนี้เขาห้ามเลยครับ เดี๋ยวเขาจะลดสปีดเราลงนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเอามาใช้ในการปล่อยฮอตสปอตอันนี้ทำได้เต็มที่ไม่มีปัญหา เอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมทำได้เต็มที่ไม่มีปัญหา เอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม อันนี้ทำได้เต็มที่ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเป็นตัวเน็ตไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วตัวนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องบ่นนะครับว่าราคามันสูงขึ้น ราคามันแพงขึ้น ไม่ต้องบ่นครับ เหมือนกันทุกค่ายแหละครับตอนนี้ครับ ดี แท็ก ก็ราคานี้แหละครับ True ราคานี้ เอ ไอ เอส ยังไม่ออกโปรโมชั่นนี้มานะครับ เอ ไอ เอส ยังไม่ออกนะครับ My โปรโมชั่นนี้ก็ยังไม่ออกครับ แต่จะมีตัวอื่นๆ ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องบ่นครับว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นนั้นราคามันสูงขึ้นไม่ต้องบ่นครับ สูงขึ้นทุกค่ายครับ นะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมบ่นว่าเน็ตมันแพงขึ้นแพงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่คุณผู้ชมสมัครหนึ่งเบอร์แล้วใช้งานกันทั้งบ้านนะครับ ปล่อยฮอตสปอตเล่นกันทั้งบ้านเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมได้กำไรกว่า คุณผู้ชมได้เปรียบกว่านะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องบ่นเลยครับว่าเน็ตมันแพงขึ้นนะครับ รหัสในการกดสมัครครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าห้าสอง ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม และโทรออกกดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ ย้ำว่ากดรหัสให้หมดทุกตัวครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดห้าห้าสอง ดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ เขาบอกว่าโปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยสมัครได้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เดี๋ยวเขาจะต่อขยายเวลาออกไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีแน่นอนนะครับ ของ ดี แท็ก เนี่ยขยายเวลาไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วครับ แต่ของ True เนี่ยก็คือ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเขาก็จะขยายระยะเวลาให้กับคุณผู้ชมไปเองนะครับเอ่อถ้าไม่ต่ออายุอัตโนมัติ คุณผู้ชมก็ต้องสมัครใหม่กดรหัสใหม่นะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณผู้ชมต้องเติมเงินตั้งไว้ล่วงหน้า หนึ่ง วันถึง สอง วันนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวมันก็ต่อไปเองอัตโนมัติ พอถึงเวลาปุ๊บก็จะต่อไปเองอัตโนมัติ คุณผู้ชมจะได้ใช้แบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง มันจะได้ไม่ติดขัดนะครับ มันจะได้ไม่สะดุด มันจะได้ไม่หลุดจากระบบนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตรงนี้ทุกช่องทางนะครับ รวมไปถึงโปรโมชั่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายของค่ายมือถืออื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับ กับโปรโมชั่นตัวเน็ตในระบบเติมเงินของค่ายมือถือครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เน็ตที่ไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วเหมือนกันนะครับสองเมกกับสี่เมกแล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย True อย่างเดียวนะครับสองเมกเนี่ยราคาสามร้อยแปดสิบบาทรวมภาษีแล้วครับนะครับใช้งานได้นานสามสิบวันครับแล้วก็สี่เมกราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับนานสามสิบวันเหมือนกันนะครับราคารวมภาษีแล้วนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมนะครับถ้าจะเอาโปรโมชั่นนี้ก็ติด กดรหัสตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอไปครับถ้าเป็นสองเมกเนี่ยรหัสในการกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกหนึ่งดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกกดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นสี่เมกแล้วก็รหัสในการกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกสองดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมและโทรออกครับอันเนี้ยคุณผู้ชมกดรหัสสมัครด้วยตนเองได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านนะครับ กดรหัสตามนี้ได้เลยครับรอข้อความเข้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับห้ามมาห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาจะลดสปีดเราลงนะครับทีนี้โปรโมชั่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับสำหรับการเป็นเน็ตแม่ลดสปีดมาลดความเร็วตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ยังสมัครกันได้อยู่สำหรับตัวนี้สิบเมกะบิต per sec ครับราคาสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีนะครับถ้าห้าร้อยเก้าสิบไม่ใช่สิบถ้าสี่ร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับยังไม่รวมภาษีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบยังไม่รวมภาษีถ้ารวมภาษีเนี่ยก็คือสี่ร้อยแปดสิบสองบาทนะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆเลยครับ ไม่อันลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับสิบเมกะบิต per sec นะครับแล้วก็ สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยขอให้เป็น True ในระบบเติมเงินซิม สามจี สมัครได้ซิม สี่จี สมัครได้ซิม ห้าจี สมัครได้นะครับรหัสในการกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกสองดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดห้าหกสามดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับรหัสตามที่เห็นณตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมกดรหัสกันได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลถ้าเป็นทางเพจ Facebook ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับนี่คือเพจ Facebook หลักๆจะอยู่เพจ Facebook นี้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยหรือจะเป็นเพจ Facebook อื่นๆที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นการติดต่อทาง ไลน์ ก็แอดไลน์กันได้เลยที่ S A R A W U T C O M P U T E R อันนี้คือแอดไลน์ผ่าน ไอ ดี นะครับหรือจะเป็นแอดไลน์ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันหรือจะโทรศัพท์สอบถามข้อมูลกันได้เลยเช่นกันนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนังพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันอยู่นะครับในเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในทุกๆค่ายนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วช่อง YouTube อื่นๆจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำโปรโมชั่นของเราในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะปิดเทปในเทปนี้นะครับ ก็คือว่าโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับการเล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับมันไม่มีโทรฟรีครับคุณผู้ชมก็ไปโทรผ่าน ไลน์ โทรผ่านเฟซกันได้นะครับแต่โทรเบอร์เนี่ยไม่มีโทรฟรีนะครับเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวเน็ตไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วนะครับแล้วก็ ได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับของ True ในระบบเติมเงินจะเป็นซิม สามจี ซิม สี่จี ซิม ห้าจี คุณผู้ชมสมัครได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec ไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับราคา ห้าร้อยเก้า บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ห้าร้อยเก้า บาทนี่รวมภาษีถ้าไม่รวมภาษีเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับแต่พอรวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น ห้าร้อยเก้า บาทนะครับนานเก้าไม่ใช่นานเก้าสิบสินานสามสิบวันกันเต็มๆเลยนะครับแต่เงื่อนไขห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันเดี๋ยวเขาจะลดสปีดของเราลงนะครับเงื่อนไขมีแค่นี้ครับ เงื่อนไขในการเป็นเน็ตไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วเนี่ยห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ อ่ะโหลดบิตคืออะไรโหลดบิตคือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับที่ใช้ในการโหลดไฟล์โหลดหนังโหลดเพลงโหลดข้อมูลโหลดโปรแกรมโหลดสารพัดโหลดต่างๆครับมันเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อเปิดโปรแกรมนี้แล้วเนี่ยมันจะดึงสปีดเน็ตเรามาหมดเลยครับ ต่อให้เป็นเน็ตบ้านนะครับ เน็ตบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ตามต่อให้เป็นเน็ตบ้านเมื่อเปิดโปรแกรมโหลดบิตปุ๊บมันดึงสปีดมันเก็บสปีดมาหมดเลยครับเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเล่นไม่ได้แล้วครับ นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดโปรแกรมโหลดบิตปุ๊บเนี่ยเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับจบเลยครับหมุนติ้วติ้วอยู่นั่นแหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมโหลดบิตคือตัวหนึ่งที่ดึงเน็ตมากที่สุดนะครับต่อให้เป็นเน็ตบ้านก็หมดเลยครับดึงหมดครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับบ้านใครที่ใช้เน็ตบ้านแล้วถ้าลูกของเราเปิดคอมขึ้นมาเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วเล่นคอมเล่นเน็ตนะครับ แล้วอยู่ๆเน็ตมันหมุนเข้าใช้งานไม่ได้นั่นหมายความว่าลูกของท่านเปิดโปรแกรมโหลดบิตขึ้นมาแล้วนะครับเขาโหลดไฟล์ข้อมูลต่างๆอยู่นะครับจะโหลดหนังโหลดเพลงโหลดโปรแกรมโหลดข้อมูลสาระข่าวสารต่างๆครับโหลดรูปภาพโหลดนู่นนี่นั่นครับถ้าใช้โปรแกรมโหลดบิตมันดึงเน็ตหมดเลยครับต่อให้คุณผู้ชมใช้เน็ตเป็นพันๆเมกเมื่อเปิดโปรแกรมโหลดบิตปั๊บก็คือจบแล้วครับเครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับหมดแล้วครับมันดึงดูดมันมันดูดเน็ตไปหมดแล้วครับ นะครับ โปรแกรมโหลดบิตส่วนมากเด็กๆจะใช้ในการโหลดหนังโป๊ <laughs> นะครับจริงๆครับไปดูครับ มีเยอะเลยครับหนังโป๊ที่โหลดกันในโหลดบิตนะครับ นะครับ จะหนังโป๊นู่นนี่นั่นประเทศโน้นประเทศนี้ไปนั่นอันนี้โฆษณา <laughs> นะครับอันนี้คือเราบอกเป็นพิทยาทานนะครับ ส่วนมากจะใช้ในการโหลดโหลดส่วนมากจะใช้โปรแกรมโหลดบิตในการโหลดหนังโป๊ครับ จริงๆครับมีของประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนั้น แนวนั้นแนวโน้นแนวนี้ครับโอ้สารพัดรูปแบบครับ ดูกันโหลดมาให้ได้เสร็จก็ดูกันตาแฉกเลยครับ นะครับ อันนี้บอกเป็นวิทยาทานนะครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้เน็ตมือถือนะห้ามใช้ในการโหลดบิตเลยครับ เดี๋ยวมันจะลด speed เราลงแน่นอนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมโหลดบิตคือมันจะดึงเน็ตเยอะมากครับ แม้แต่เราโหลดข้อมูลโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันดึงหมดเลยครับ นะครับ บางทีผมโหลดโปรแกรมที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ โปรแกรมนั้นมาใหม่ โปรแกรมนี้มาใหม่ เราเข้าไปโหลดปุ๊บ โอ้โห มันดึงเน็ตหมดเลยครับ เครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ถ้าเปิดโปรแกรมโหลดบิตแล้วครับ หรือบางทีผมเข้าไปโหลดข้อมูลเอกสารต่างๆ อย่างเช่นไปดูข้อมูลวิทยานิพนธ์ครับ มันมีอยู่ในโหลดปิดนะครับ เราก็ไปโหลดมา มาดู เพราะเมื่อไหร่ที่เราเปิดโปรแกรมโหลดบิตปุ๊บก็คือจบแล้วครับ เครื่องอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันดึงเน็ตไปหมดเลยครับ หมุนเลยครับทีนี้นะครับ อันนี้บอกเป็นวิทยาทานนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมโหลดบิตเนี่ยห้ามเลยครับ มันดึงเน็ตเยอะครับ ห้ามนำมาใช้กับเน็ตมือถือนะครับ เดี๋ยวเขาจะลด speed เราลงแน่นอนครับนะครับ เพราะฉะนั้นเทปนี้ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ